PISEN SleekVolt แบตสำรองที่สดใสที่สุดในร้านเราตอนนี้ ดูการเลือกโทนสีนะครับ สีชมพูสีฟ้าที่แบบดูสดใสนะครับ มันดูแบบ colorful เดินทางธุรกิจเดินทางไปเที่ยวผมว่าตอบโจทย์ มันใช้เป็นตัว หมื่น มิลลิแอมเนี่ยใช้ต่อได้ทั้งวัน หรือว่าถ้าใช้เป็น daily life อะไรเงี้ย หลายคนที่แบบอยากจะจัดเซตใส่กระเป๋าเล็กๆ ตกแต่งสวยๆเนี่ยตอบโจทย์มาก มันเป็น power bank ที่ไม่ได้ดู geek ไม่ได้หน้าตาดูตะโกน แต่ว่าหน้าตามันสวยสีสดใสน่ารักอะไรเงี้ย แล้วคุมโทนได้ดี ผมว่าตอบโจทย์หลายคนที่อยากได้ power bank MagSafe ที่หน้าตาน่ารักสดใสและ performance ดีระดับ Qi สอง SleekVolt นี้แนะนำครับ Oh my god เฮ้ย เฮ้ย ดัมเบล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอโยเออ เออ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวแบตสำรอง PISEN SleekVolt นะครับที่เป็นแบตสำรองแบบ MagSafe แปะแบบนี้นะครับ หลายคนงงๆว่า เอ้ย มันก็มีเยอะแยะแล้วไม่ใช่หรอของ PISEN ก็มีหลายตัวอย่างตัวตั้งโต๊ะที่เราเคยรีวิวไปด้วย ต้องบอกว่าตัวเนี้ยดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับ หน้าตาเขาสีสันสดใสสวยน่ารักใช้คำว่าแตกต่างจากทุกตัวที่มีในร้าน แม้กระทั่งไปเทียบในท้องตลาดเนี่ยสีสันแบบนี้ก็หายากมาก คือสวยมากทุกคน รวมไปถึง performance ของเขานะ ใช้มาตรฐาน Qi สอง นะครับ คุณภาพสูงมาก และที่สำคัญนะครับ บางและเบามากอีกด้วยนะครับ จนเราอยากมารีวิวให้ดูเดี๋ยวยังไงลองไปดูกันครับ แล้วถ้าใครเคยดูรีวิวครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงตัว PISEN นะครับ จะรู้ว่าจริงๆ เขาเป็นยักษ์ใหญ่ของแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ในเรื่องแบตสำรองพวกเนี่ยเขาถือว่าเป็นเจ้าตลาดเลยก็ว่าได้ เก่งมากๆในเรื่องนี้ ดังนั้นในรุ่น SleekVolt นะครับ แม้จะออกหน้าตาน่ารักแบบนี้มา ในเรื่องของประสิทธิภาพและเทคโนโลยีก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Qi สอง ครับ คือไอ้คำว่า Qi สองเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ชี่ชี่คืออะไรชี่ทำไมอะไรเงี้ยมาบอกให้เงียบหรือเปล่า คือชี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตัว wireless charge เป็นมาตรฐานที่เขาเอาไว้วัดตัว wireless charge ว่ามันได้มาตรฐานที่จะรองรับการชาร์จหรือเปล่านะครับ แต่ไอ้คำว่าชี่ปกติเนี่ยพวกเขาเอาไว้ใช้ในส่วนของ wireless charge เฉยๆนะครับที่ปกติเป็นแปะตั้งโต๊ะอะไรแบบนั้น ช่วงหลัง Apple มันทำ MagSafe มาใช่ไหมแล้วมันก็มี magnet มาติดแบบเนี้ยที่เราเห็นเขาบอกว่าใช้กันได้ จริงๆมันคือเทคโนโลยีชี่และแอบใส่แม่เหล็กไปเฉยๆ แต่ความนิยมมันเยอะไงเขาเลยมาสู่ตัวชี่สองที่เป็นมาตรฐานใหม่ ซึ่งตัวเนี่ยเขาจะนับในเรื่องของการใช้แม่เหล็กกับตัว Wireless Charge รวมกันเข้าไปด้วยนะครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าแบตสำรองตัวไหนเนี่ยไปผ่านมาตรฐานชี่สองมาเนี่ยเขาจะมีประมาณ สาม เรื่องที่เขาบอกว่าเขารองรับมาแล้วว่ามันได้แบบนี้ อันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการจ่ายไฟที่เขานับเอาไว้ที่ สิบห้า วัตต์แบบเสถียรใช้คำว่าใครได้มาตรฐานชี่สองเนี่ยต้องจ่ายไฟได้ตัวสูงสุด สิบห้า วัตต์ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอยู่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ เรียกง่ายๆ ก็คือเร็วขึ้นประมาณ สอง เท่านะครับ สเปคที่ PISEN เขาโม้อะเขาบอกว่ามันคือการชาร์จกับตัว iPhone สัก สิบห้า Pro แบบเนี้ยถ้าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจะชาร์จได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แน่นอนความเร็วไม่มีทางสู้กับเสียบสายชาร์จอะไรพวกนี้ได้ แต่เทียบกับ wireless charge เร็วกว่าเยอะนะ เพราะเมื่อก่อนเป็น เจ็ดจุดห้า ตอนนี้เป็น สิบห้า วัตต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นไอ้ยุคสมัยที่เรารู้สึกว่าแปะชาร์จเท่าไหร่ไฟก็ไม่ขึ้นหรือแค่ประคองไม่ให้ไฟลด อันนี้มันจบลงแล้วถ้าคุณใช้เทคโนโลยี Qi สอง คือมันจะเร็วขึ้นอย่างชัดเจน แต่ยังไม่ได้เทียบเท่ากับ fast charge แบบของเสียบสายครับ รวมไปถึง Qi สองเนี่ยเขาเป็นการวัดมาตรฐานด้วยว่าในการวางตำแหน่งของแม่เหล็กและความแน่นของแม่เหล็กเนี่ยต้องได้มาตรฐาน คุณใช้เนี่ยจะต้องไม่มาแบบตกตกหล่นหล่นหลุดง่าย มันต้องแน่นเพียงพอที่จะวางและใช้ได้จริงนะครับ รวมไปถึงว่าตำแหน่งของแม่เหล็กต้องถูกต้อง ทุกคนหลายคนไม่รู้คือ wireless charge จะเป็นการชาร์จแบบตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ตำแหน่งที่เราแปะชาร์จมีผลกับความเร็วในการชาร์จ ดังนั้นพอ Qi สอง มีมาตรฐานเนี่ยเขาจะต้องเป็นแบตสำรองที่ออกแบบ ให้ตัวตำแหน่งชาร์จเนี่ยมันถูกต้องกับตัวที่วาง iPhone และจะชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพ มันเลยได้มาถึงมาตรฐาน สิบห้า วัตต์เหมือนที่บอกกันไปนะครับ และมาตรฐานของรอบตัว Qi สองเนี่ยเขารองรับทั้งตัว iPhone และ Android แล้วด้วยนะครับ คือเป็นตัวที่เขามองว่าจะต้องสามารถใช้งานได้เรียบร้อย และมีการดูเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย เช่น ความร้อนเกินและมาตรฐานอื่นๆ ให้มันดีมากขึ้นด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อรุ่นนี้เนี่ยคุณจะได้ใช้เทคโนโลยีล่าสุดของการชาร์จเลยนะครับ ที่เรียกว่า Qi สอง คือสามารถซื้อไปและใช้ยาวๆ ชาร์จได้เร็ว ชาร์จได้ปลอดภัย และชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพ ผมเคยไปถาม Pisen ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับรุ่นของเขาเองอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยกับไอ้ตัวที่เขาเคยออกมาที่เป็น Qi หนึ่งใช้จริงจะต่างกันยังไง เขาบอกว่าอยู่ที่ความเสถียรในเรื่องของการชาร์จความเสถียรและก็ความปลอดภัยเนี่ย Qi สองทำได้ดีมากกว่าครับ แรกมาคุยกันเรื่องดีไซน์ที่เป็นจุดเด่นที่สุดของตัวนี้นะครับ คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าแบตสำรองทั่วไปในตลาดเนี่ยเขาจะโฟกัสในความเป็นของ ไอ ที คืออยากให้มันน่าเชื่อถือไงก็จะเน้นโทนสีเงิน โทนสีดำนะครับ ดูเป็นเหลี่ยมๆเลขดิจิตอลดิจิตอลอะไรแบบนี้ แต่ Pisen ตีความค่อนข้างแตกต่าง รุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะเน้นความขาวที่ดูเป็น gadget สูงนะ แต่คราวเนี่ยเขาออกสีสันสดใสมากๆ แบบนี้เลยทุกคน ผมอยากให้ดูอย่างนี้คือซีรีส์สีที่เขาคัดมาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากตัวทั่วไปในท้องตลาดมากๆ ดูการเลือกโทนสีนะครับ สีชมพูสีฟ้าที่แบบดูสดใสนะครับ มันดูแบบ colorful อ่ะ และสีเหลืองตรงเนี้ยเขาอยากจะอวดด้วยนะว่าสีเขาอ่ะไปตรงกับสีของตัว Galaxy Flip ตัวล่าสุดด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คือมันสีที่มีความเป็นแฟชั่นมาก และโทนสีหลักของเขาอ่ะเลือกที่จะใช้สีเงินแทนที่จะเป็นสีดำเนี่ย เพราะจริงๆอ่ะมันจะดูคุมโทนไปด้วยกันได้ดีมากกว่า คือตัวเนี้ยผิวบริเวณด้านหลังของเขาอ่ะจะใช้เป็น feeling metallic แบบนี้ทุกคน เวลาเราส่องกับแสงเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบแสงสะท้อนแบบทึบๆ มันให้ความรู้สึกที่พรีเมียมนะครับ ซึ่งเวลาไปวางกับ iPhone เนี่ยมันจะไม่ได้ดูเป็นของ ไอ ที มากเกินไป รวมไปถึงว่ามันจะไม่ได้เป็น feeling พลาสติกเหมือนกับที่แบตสำรองทั่วไปเลือกใช้นะครับ ตัวเนี้ยมัน look จะดูพรีเมียมมากกว่า และพิเศษมีอย่างนี้ทุกคน คือบริเวณอีกฝั่งหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นผิวยางนะครับ คือแบตสำรองอ่ะหลายเจ้าเวลาเขาทำก็ชอบใช้วัสดุเหมือนกัน คือมันถูกกว่า แต่ Pisen เนี่ยในเวอร์ชันที่เขาทำอ่ะตั้งใจเลยนะ ให้ข้างในอ่ะเป็นคนละวัสดุกัน ตัวเนี้ยมันจะเป็นผิวลักษณะเหมือนซิลิโคนนะครับ เวลาจับเนี่ยสัมผัสมันจะได้สัมผัสที่ดีกว่า สวยงามกว่านะครับ คืออันเนี้ยเขาไม่ได้บอกนะ แต่ผมคิดว่ามันเป็นฝั่งที่มันจะมาติดกับ iPhone ไง เขาเลยอาจจะอยากให้อารมณ์แบบไม่ใช่แบบเหล็กมาเจอเหล็กอะแต่เป็นแบบผิวนุ่มๆมาเจอบอบบางกับน้องของเรานะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของรอยด้วยที่จะเกิดขึ้นบริเวณด้านหลัง ถือว่าเป็น detail เล็กๆที่ดี แต่ไม่ใช่มีแค่นั้นทุกคน คือมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมาก คือตรงเนี้ยมันจะมีวง MagSafe ใช่ปะแล้วพวกแบตสำรองเนี่ยมันจะต้องมีรายละเอียดสเปค ตัวมิลลิแอมมิลลิแอมที่แบบใช้จริง หรือว่ามาตรฐานมอกเนี่ย ทุกอย่างมันเอามากองบริเวณนี้หมดเลยทุกคน ถ้าถามว่าทำทำไม ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเขาตั้งใจออกแบบนะ เพราะว่าเวลาเราใช้จริงเนี่ย แตะปั๊บโลนๆไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยคือ clean มากๆมินิมอลมากๆ ทุกคนบางคนไปดูบางเจ้าเนี่ย คือเขาใช้เนี่ยบางทีเขาอาจจะเอาไฟสัญญาณไว้ตรงเนี้ยเพื่อแสดงว่าเป็น power bank หรือให้มันสะดวก แต่ Pisen เก็บไฟนะครับ เขาไปซ่อนไฟไว้ตรงนี้ นี่ทุกคนดูนี่นะ มันทำไฟคนละสี บ้าไปแล้ว เขาทำไฟคนละสีอย่างตั้งใจ คือใช้คำว่าโทนสีเหลืองก็ให้ match กับสีเหลือง โทนสีชมพูก็ให้ match สีชมพู ฟ้าเป็นฟ้า เทาเป็นขาวอย่างเงี้ย คือตรงเนี้ยมันได้หลายอย่างเลย หนึ่งคือมันน่ารัก มันสวยมาก มันเป็นการใส่ใจ detail มัน feeling เหมือน Apple อ่ะ กับอีกอันนึงอ่ะ คือตัวไฟของเขาให้สังเกตอย่างนี้ เขาอ่ะเป็นคุมที่เป็นตัวไฟแบบ dim dim อ่อนๆนะ คือแบตสำรองบางเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ไฟเป็นเม็ดสว่าง คือไม่ได้ละเอียดมาก ก็ใส่มันแบบถูกหน่อยอะไรเงี้ย ก็สว่างขึ้นมา แต่อันเนี้ยเขามองเป็น product ที่แบบเน้นการดีไซน์ไง อันนั้นแม้กระทั่งไฟตัวเนี้ยเขาก็ต้องทำให้ละเอียดคุมโทนสีคุมอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเวลาดู total look ของมันเนี่ย คือถ้าดูเผินๆนึกไม่ออกนะเป็นแบตสำรอง เอาไป match กับการแต่งตัวหรือสไตล์อ่ะ ง่ายง่ายมาก ในมุมหนึ่งตอนเราเอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันจะเป็น feeling เหมือนแบบใช้ wallet อ่ะไม่ได้ใช้ power bank อ่ะอย่างเงี้ยเวลาเราจะคุมโทนจัดเซตจัดของอะไร มันจะดู clean และดูสะอาดกว่าแบตสำรองทั่วไปมากๆนะครับ ตัวเนี้ยเขาตั้งใจทำมาเป็น colorful และ colorful ที่เป็นผิว metallic แบบเนี้ยจริงๆ คือมัน match กับการแต่งตัวง่าย นึกออกไหมฮะ คือจะเป็นแบบ look ทำงาน look วัยเรียน ไปเที่ยว น่ารัก สวยเท่ หล่อ คือมันใช้ง่ายหมดเลย ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างผมจะใช้เองอ่ะเนี่ย คือผมใช้มันก็ไม่ดูขัดนึกออกปะมันอารมณ์เหมือนใช้ iPhone สีทองหรือแบบสีชมพูนี่แหละ คือแบบมันก็เป็น look การแต่งตัวเฉยๆอะคือไม่ได้แบบรู้สึกว่าใช้ของหวานเกินไปเงี้ย คือมันมีความเป็นยูนิเซ็กมากๆ ทุกคนดูสิ look มันดูแบบแต่งตัวง่ายนะครับ ตัวเนี้ย match สไตล์ได้ง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นสไตล์ไหนนะ คุณใช้กับตัวเนี้ยคุณจะไม่รู้สึกว่าฝืน และสิ่งที่ดีงามที่สุดคือมันดูไม่เป็นของไอทีทุกคนเนี่ยดูสิ อันนั้นเรื่องดีไซน์บอกเลยว่าตัวแบรนด์ทำมาได้ดีมากๆ และตอบโจทย์มาก คุยไปตั้งเยอะเหมือนจะหมดใช่ป่ะ ยังยังไม่หมด มันยังมีเรื่องสุดท้ายที่จริงๆ ตอนแรกอ่ะผมยังไม่ได้สังเกตแต่ว่าน้องทีม marketing อ่ะเขาไปลองใช้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ คือบริเวณด้านข้างของเขาตัวเนี้ยตั้งใจทำขอบที่เป็นลักษณะของมนมนไม่มีเหลี่ยมนะครับ ถ้าซื้อ Pisen ตัว power bank ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวหมื่นมิลลิแอมหรือว่าตัว ห้าพัน มิลลิแอมเนี่ยเขาจะมีการแบบทำมนให้บริเวณตัวขอบทั้งหมดเลยนะครับ คือมันคิดคล้ายๆกับ iPhone สิบหก อย่างเงี้ยที่มันเป็นขอบไทเทเนียมอ่ะคือเวลาถืออ่ะมันจะไม่บาดมือไง หรือแม้กระทั่งตัว ห้าพัน นี่จริงๆบางกว่าของเขาอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเขาก็ทำเป็นลักษณะของตัว มนเหมือนกันนะครับ ขอบตรงมนมันจะมีความแคบกว่า แต่เราจะไม่รู้สึกถึงตัวเหลี่ยมๆ ถ้าใครเคยใช้ power bank ลักษณะเนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยขอบมันแบบแข็งแล้วมันจับจริงยาก บอกเลยว่าตัวเนี้ยได้แก้ปัญหามาแล้ว แล้วมันก็ดูตอบโจทย์มากๆ สวยด้วยดูสิ อีกหัวข้อหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ มันคือเรื่องของความหนาความบาง ก่อนจะไปอันนั้นผมต้องเล่าก่อนว่ารุ่นเนี่ยเขาออกมา สอง ซีรีส์ด้วยกันซีรีส์และสี่สีเหมือนกันนะครับ คือซีรีส์ของตัว หมื่น มิลลิแอมนะครับกับตัว ห้าพัน มิลลิแอมประมาณนี้ สอง ตัวเนี้ยมันจะต่างกันที่ขนาดนะครับที่แบบจริงๆ เนื่องจากมันมิลลิแอมไม่เท่ากันเนี่ยของตัว ห้าพัน มันจะบางกว่าแล้วก็เล็กกว่านะครับแต่ถ้า หมื่น มิลลิแอมเนี่ยมันจะหนากว่า แล้วก็จะมีความสูงกว่าเล็กน้อยนะครับความต่างเนี่ยจริงๆมันเห็นได้ชัดนะครับเอ่อถือว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็มีผลกับการใช้งานนะครับอันนั้นถ้าจะแนะนำง่ายๆในการเลือกจริงๆอ่ะมาตรฐานแบตสำรองที่ทุกคนควรเลือกไว้ใช้คำว่าเป็น life saver อ่ะเป็นแบบที่พึ่งพายามยากเนี่ยมันควรจะเป็นหมื่นมิลลิแอมนะครับหมื่นมิลลิแอมเหมือนมีปลั๊กติดตัว ใช้คำว่าคุณชาร์จเต็มรอบได้หนึ่งครั้งแน่ๆและอาจจะได้มากกว่านั้นด้วยถ้าคุณใช้และชาร์จไปด้วยก็เกือบเกือบเต็มรอบอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro Max หรือรุ่นรองอะไรพวกนี้ ถ้าใครจะใช้ตอนเดินทางหรือว่าต้องใช้เต็มวันจริงๆ ก็ควรจะพิจารณา หมื่น มิลลิแอมนะครับแต่ว่า ห้าพัน มิลลิแอมเนี่ยจริงๆ มันเป็นอารมณ์ว่าจริงๆ คือเกือบจะรอดแล้วแหละ หมดวันเนี่ยแบตมันหมดก่อนกลับบ้านพอดี อยากจะได้อีกนิดหน่อย อยากจะได้ใช้เพิ่มเติมสักประมาณครึ่งรอบก็ผ่านแล้ว ดู ห้าพัน ก็พอ เพราะมันจะบางกว่าเบากว่าด้วยนะ แล้วก็เล็กอีกด้วยนะครับ ขนาดจะค่อนข้างแบบจับและพอดี ซึ่งจริงๆอ่ะทาง Pisen ตั้งใจออกแบบมาให้มี สอง รุ่นเอามาให้เลือกที่สำคัญทั้ง สอง เป็น Qi สอง ทั้งคู่ที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุด ซึ่งผมอยากจะบอกว่าไอ้ซีรีส์ SleekVolt ของเขาเนี่ยจริงๆ เขาตั้งใจออกแบบมาบางและเบากว่าตัวทั่วไปในตลาดมาก น้ำหนักจริงๆอ่ะถ้าเราคุยที่ไซส์ หมื่น มิลลิแอมแบบ MagSafe อ่ะจริงๆ เราต้องคุยกันที่ประมาณ สองร้อย กรัมขึ้นไปนะครับ บางทีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่า Qi หนึ่งอ่ะน้ำหนักก็ยัง สองร้อย กว่า ทุกคนรู้ไหมตัวนี้เขาออกมาให้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม ใช้คำว่าถ้าเป็น หมื่น Qi สองเนี่ยเบาที่สุดในตลาดละเท่าที่เราไปตามดูมานะครับแม้กระทั่งไปเทียบกับพวก Qi หนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีเก่าเนี่ยไอ้นี่ก็เบากว่าด้วยนะ คือแบบน้ำหนักดีมากนะครับ และทุกคนดูที่ขนาดขนาดของมันอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่มิลลิเมตรนะ ซึ่งไอ้ขนาดเนี่ยเทียบกับหมื่นมิลลิแอมณตอนนี้ผมว่าน่าจะบางที่สุดแล้วนะ และเป็น Qi สองด้วยนะ คือผมพอไปรู้มาว่าไอ้ตัว Qi สองเนี่ยชิปข้างในมันค่อนข้างหนา อันนั้นใครที่ใส่ Qi สองเข้าไปเนี่ย power bank เขาจำเป็นต้องทำใหญ่ ไอ้ตัว Pisen รุ่นเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างหนาเลย แต่ตัวเนี้ยเขาตั้งใจออกแบบมากๆ ให้มันได้แค่ สิบสี่จุดสี่มิลลิเมตรซึ่งแบบมันมันบางอะ่ะ แล้วมันเบาด้วยทำไมต้องตั้งใจขนาดนี้ เพราะเขาอยากให้เราใช้กำแบบนี้ คือผมมาเคยใช้รุ่นนั้นเหมือนกัน รุ่นที่เป็นตัวตั้งโต๊ะมันเหมาะกับตั้งโต๊ะมากอ่ะถ้าคุณเอามาใช้กำจริงๆอ่ะคุณจะรู้สึกว่ามันอ้วนไปนิดนึงอ่ะที่จะใช้ถือถ่ายอะไรพวกนี้นานๆ แล้วมันก็แอบหนักด้วยว่ามัน สองร้อยสิบ กรัมมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ตัวนี้เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัมเขาตั้งใจออกแบบมาให้คุณจะถ่ายคอนเทนต์ไลฟ์คอนเสิร์ต โฟร์ เค อะไรพวกเนี้ยเนี่ยกำใช้แบบนี้ขึ้นมาแบตจะหมดแปะป้าบกดถ่ายต่อได้เลย ตั้งใจออกแบบในเรื่องน้ำหนักมาก ดังนั้นตัวเนี้ยใช้คำว่าเป็นน้ำหนักและขนาดที่จะใช้ได้จริงนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดใช้ ห้าพันเนี่ยผมจะบอกว่ามันเบาลงไปอีกนะครับ คือมันแลกกับมิลลิแอมที่ลดลงแต่น้ำหนักเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมแล้วทุกคน ผมว่ามันเบามากเลยนะ คือแบบใช้แล้วแบบมันอารมณ์ wallet หนาๆตัวหนึ่งเลยอ่ะ ก็คือใช้ยาวๆได้จริงๆ ถ้าคุณไม่ได้ติดเรื่องต้องมิลลิแอมหนึ่งหมื่นเท่านั้นอ่ะใช้ตัวเนี้ยคุณก็จะใช้สบายกว่าเยอะในการถือใช้ แล้วมันมีความ slim ที่ดีมากด้วย ในเรื่องความบางตัวเนี้ยให้อยู่ที่ สิบมิลลิเมตร ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นๆในตลาดนะ ไม่ว่าจะเป็นชี่หนึ่งชี่สองเนี่ยผมจะบอกว่าจริงๆเราน่าจะหาตัวที่บางได้มากกว่านะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องนี้อยู่ที่ Pisen เนี่ยออกแบบความหนาประมาณเนี่ยเหตุผลหนึ่งคือมันเป็นชี่สองแล้วมันทำแบบบางกว่านั้นไม่ได้มากนะครับ กับอีกอันนึงคือเขาไม่ต้องการให้ความสูงมันมากเกินไป ทุกคนดูอย่างนี้ครับ สมมุติเราใส่กับรุ่นโปรแบบนี้ เห็นไหมครับว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยมันจะใกล้ๆพอดีกับตัวโทรศัพท์ ซึ่งจริงๆถ้าไปใส่เคสเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆน่าจะได้ขนาดที่แบบค่อนข้างพอดีมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็คือจริงๆถ้าเกิดเป็นแบตสำรองไซส์ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมอย่างเงี้ยผมเข้าใจว่ามันจะมีทางเลือกที่ทำบางกว่านี้ แล้วทำให้ขนาดมันยาวลงมากว่านี้ กับเลือกขนาดประมาณเนี่ยแล้วมันจะทำความหนาได้บริเวณนี้ และตัวนี้เป็นสเปคของตัวชี่สอง โจทย์สำคัญของคนเลือกในซีรีส์นี้อะครับคือถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ยเราได้น้ำหนักที่เบากว่า แต่ถ้าอยากได้ตัวหมื่นมิลลิแอมตัวนั้นนะขนาดถือว่าเป็นหมื่นที่เบามาก และขนาดที่บางมากอีกด้วยนะครับ อันนั้นเรื่องตัวน้ำหนักแล้วก็ตัวขนาดของมันถือเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยครับ จุดเด่นอีกอันนึงที่ตัวเนี้ยทีมงาน สี่สองห้า ใช้และชอบกันมากๆ คือเจ้า SleekVolt อะแม่เหล็กมันแน่นมากทุกคน ดูเบื้องต้นเอาเครื่องเปล่าก่อน เครื่องเปล่าอย่างเงี้ยครับปึ๊บ แน่นจริงๆนะ เพราะเครื่องเปล่าเรารู้ใช่ไหมว่าปกติถ้าเราแปะเนี่ยแม่เหล็กมันจะไม่แน่นเท่ากับติดเคส หลายครั้งคุณไปใช้ power bank คุณจะเจอแบบสะกิดแล้วหลุดสะกิดแล้วหลุด ผมให้ดูอย่างนี้แล้วผมจับแค่ตัว power bank อย่างนี้นะครับ โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ย ดัมเบล เฮ้ย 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 อโย เออ เออ คือถ้าเอาจริงๆใช้กับเครื่องเปล่าเนี่ยถือว่าใช้ได้ดีเลย น่าจะแน่นกว่ามาตรฐานทั่วไปของพวก power bank ด้วย หลายตัวไม่แน่นขนาดนี้แล้วมันหลุดง่าย พอหลุดง่ายบางทีเราเอาไปใส่กระเป๋ากางเกงไปใส่กระเป๋า ดันหลุดไม่ชาร์จหยิบขึ้นมาอีกที อ้าว กลายเป็นโทรศัพท์ไม่ชาร์จซะงั้น พอติดแน่นๆแบบเนี้ย อันนี้ อันเนี้ยไม่แน่น อย่างที่ผมไปได้ใช้จริงอ่ะ อย่างไม่ว่าจะเป็นตัว สิบสาม หรือว่าตัว สิบหก ซีรีส์อย่างเงี้ย คือแม่เหล็กมันแน่นเพียงพอที่จะใช้และทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นที่แน่นที่สุดเนี่ย คุณควรไปใช้กับพวกเคสที่ MagSafe แน่นๆ ยกตัวอย่างเคสซุปของร้านเราเนี่ย เนี่ย คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่นับว่าหนึ่งในตัวที่ MagSafe แน่นที่สุด ทุกคนดูเสียงนะ ตึบ แน่นจริงๆนะครับ แน่นแบบแน่นจริงๆ ใช้สองนิ้วก็พออย่างนี้ โอ้โห แล้วทุกคนดูเวลาถอดนะ มัน มัน มันดูยากใช่ไหม ดูแรงที่ผมใช้ตรงนิ้วนะ ดูสีนิ้วนะ เฮ้ยมันออกแรงเยอะจริงๆ คือมันแน่นแน่นมาก Power Bank MagSafe เนี่ยความแน่นมีผลในการใช้งานมากๆ ว่าคุณจะสามารถถือใช้ได้อย่างมั่นใจ หรือว่าต้องเอามือคอยประคองถือไปด้วย คือเจ้า Pisen รุ่นเนี่ยเขาลงทุนกับตัวแม่เหล็ก เอ็น ห้าสิบสอง ที่ถือว่าเป็นตัวที่มีแรงดูดมากที่สุดในตลาดนะครับ อันนั้นตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบการติดเนี่ยคือแน่นเอามากๆนะครับตอบโจทย์การใช้งาน คือเขาเน้นประสบการณ์ใช้งานเยอะเพื่อที่ว่าตอนไปใช้จริงเนี่ยคุณจะได้ไม่มีเรื่องจุกจิกมาใช้แล้วต้องกังวลใจว่าเฮ้ยมันจะหลุดไม่หลุดตัวเนี้ถือว่าแน่นตอบโจทย์มากๆ จริงๆอ่ะตัวเนี้ยผมมีโอกาสได้ใช้งานมันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับที่ได้ไปใช้มาก่อนหน้านี้ก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็ใช้กับตัวโทรศัพท์นะครับเออผมต้องบอกว่าจริงๆ ถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์สไตล์เดินทางได้ดีมากนะผมเอาไปใช้ที่ทริปต่างประเทศ แม่เหล็กมันแน่นอ่ะเหมือนอย่างที่บอกเลยอ่ะคือเวลาใช้อ่ะผมไม่ต้องห่วงเวลาโยนเข้ากระเป๋ากางเกงแล้วมันหลุดหรือเปล่า มันเคยเจอจริงๆ ใส่กระเป๋ากางเกงปั๊บแล้วแบบปรากฏ magnet มันหลุดอะไรแบบนี้ รวมไปถึงเวลาจะเอามาใช้มันเป็นชี่สองอ่ะคือเวลาไปเสียบชาร์จอ่ะมันไม่ต้องถือนานขนาดนั้นอ่ะถือปั๊บแบตถึงจุดหนึ่งเราก็เก็บได้แล้ว ถ้าเป็นแบบตัวเก่าๆบางทีเราต้องแปะทิ้งไว้ยาวๆแล้วใช้ร่วมไปเลยเงี้ยเพราะมันชาร์จไม่เร็วขนาดนั้น ยิ่งเวลาจะไปถ่ายแบบวิดีโอเลยพวกเนี้ยแล้วแบบเราจะแปะไปด้วยอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าบางทีแบบมันแบตมันเร็วไม่พอถ้าเกิดเป็นชี่หนึ่งแต่พอเป็นชี่สองอะไรเงี้ยผมว่าด้วยความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันช่วยตอบโจทย์การใช้งานได้ดี และไอ้เรื่องขนาดที่เขาโม้อะที่เราเล่าไปอะเรื่องจริงนะ คือก่อนหน้าเนี่ยผมใช้ตัวที่เป็นตั้งโต๊ะ และตั้งโต๊ะมันหนาระดับหนึ่งผมอะเวลาจะชาร์จอาจจะไม่อยากเอามาถือชาร์จ จะรอไปเวลาแบบไปนั่งกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วค่อยตั้งชาร์จขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยต่างกันเนื่องจากขนาดมันค่อนข้างเล็กไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน หรือหมื่นเนี่ยพอถึงเวลาปั๊บอาจจะนั่งรถไฟเดินปั๊บรีบหยิบมาแปะชาร์จเลยแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยขนาดมันค่อนข้างสะดวกแล้วเราก็ยังใช้โทรศัพท์ไปด้วยได้ โดยขณะที่ชาร์จไปด้วย คือต้องบอกว่าน้ำหนักกับขนาดอะทำมาตอบโจทย์จริงๆ ตอนใช้จริงเนื่องจากมันเป็นชี่สองจริงๆมันนับเป็น fast charge คือเป็นชาร์จเร็ว เวลาถืออะครับมันจะไม่ได้ถึงกับแบบไม่มีอุณหภูมินะ มันจะอุ่นๆนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นร้อน คือถ้าไปเมืองหนาวมันก็จะเหมือนเป็นถุงอุ่นอ่ะถือจับๆแล้วมันอุ่นมือดีอะไรเงี้ยอ่าไม่เคยเจอเวอร์ชั่นที่ร้อนจนจับไม่ได้นะครับในอดีตผมเคยใช้บางตัวที่มันแบบร้อนจนวางในกางเกงแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยจะอยู่ในระดับอุ่นๆที่ผมว่าทำได้ดี อันนึงน้องเขาทักอาจจะเป็นเพราะวัสดุด้วย วัสดุลักษณะเนี่ยมันจะคายความร้อนได้ดีกว่าในส่วนของตัวพลาสติก คือจริงๆอ่ะมันจะคายความร้อนออกมาแต่มันระบายไง มันไม่ได้กักเอาไว้เหมือนพลาสติกดังนั้นมันจะไม่ได้ร้อนจัดนะครับ มันก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดี อันนี้น้อง product เขาดูมาให้นะครับใช้คำว่าประสบการณ์ใช้งานถือว่าตอบโจทย์มาก เชื่อว่า SleekVolt เนี่ยน่าจะเหมาะกับลูกค้าที่เดินทางแล้วไม่อยากพกอะไรเยอะ คือเราไปตัวเปล่าๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องการมีตัวโทรศัพท์แล้วก็ power bank สักตัว สายชาร์จก็ไม่ต้องพก พกแค่นี้ไปเลยแล้วเสียบ ซึ่งจริงๆ ถ้าอยากจะเสียบสายจริงๆ ก็ยังเสียบได้นะ จ่ายไฟ ยี่สิบ วัตต์แต่ซื้อไปไม่ใช้หรอก ผมว่าแปะชาร์จอย่างเดียวสะดวกกว่า พกไปแค่ตัวเดียว ตอนนั้นผมต้องใส่สูทไง ผมใส่ข้างๆอย่างเงี้ยปุ๊บ ตัวเดียวจบ คือผมแนบแค่เนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าข้างๆด้วย เพราะมันบางพอที่จะไม่หนา แล้วก็หยิบขึ้นมาใช้ได้ทุกเมื่อ เดินทางธุรกิจ เดินทางไปเที่ยวผมว่าตอบโจทย์ มันใช้เป็นตัว หมื่น มิลลิแอมเนี่ยใช้ต่อได้ทั้งวัน หรือว่าถ้าใช้เป็น daily life อะไรเงี้ย หลายคนที่แบบอยากจะจัดเซตใส่กระเป๋าเล็กๆ ตกแต่งสวยๆเนี่ยตอบโจทย์มาก มันเป็น power bank ที่ไม่ได้ดู geek ไม่ได้หน้าตาดูตะโกน แต่ว่าหน้าตามันสวยสีสดใสน่ารักอะไรเงี้ย แล้วคุมโทนได้ดี ผมว่าตอบโจทย์หลายคนที่อยากได้ power bank MagSafe ที่หน้าตาน่ารักสดใสและ performance ดีระดับชี่สอง SleekVolt นี้แนะนำครับ แน่นอนครับตัวนี้นะครับ ใครอยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติม แวะไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เราได้ สี่สองห้า degree dot com และแน่นอนก็สามารถซื้อจากตรงนั้นได้นะครับ เราส่งออนไลน์ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากจับตัวจริง อยากไปเทียบความหนา ห้าพัน หมื่น มิลลิแอมก่อน หรือว่าไปดูงานจริงว่าสวยอย่างที่ผมโม้จริงไหม หรือว่าสีมันสดใสจริงหรือเปล่า เรียนเชิญหน้าช็อปของตัว สี่สองห้า degree นะครับ ทั้งหมดที่ หก สาขานะตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ เคส Gadget Accessory ต้องที่นี่ครับ สี่สองห้า degree รีวิวชัดคัดของดี สั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ ชัวร์ชัวร์ชัวร์มาก ชัวร์ชัวร์จริงๆ อันนี้ก็ไม่หลุดนะ ต้องใส่เคส